ซอยไปเลย นี่ครับผม ลงไปเลยครับผม ผักบุ้งครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ครับผม
เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
กราบสวัสดีครับผม เจอกันครับผมกับเอ๋ซ่า ชวนแดกมาแล้วครับผม วันนี้เอ๋ซ่าจะมาทำอาหารเมืองแล้วครับผม แต่ว่าหายหน้าหายตาไป 1 วันนะครับผม เพราะว่าเป๋นตลาดนัดใหญ่ครับผม มาค่ำนะครับเนาะ บ่ได้ทำนะครับผม วันนี้ผมจะมาชวนเอฟซีทุกท่าน มาชวนกิ๋นเมนูนี้ครับผม ก็คือ ผักบุ้งครับผม วันนี้ผมจะมาจอผักบุ้งครับผม แบบเมืองๆ สูตรของเอ๋ซ่านะครับผม ก่อนอื่นจะจอนะครับผม เรามาดูวัตถุดิบในการทำจอผักบุ้งแบบเมืองๆ สูตรของเอ๋ซ่ากันเลยครับผม ไป ครับผม วัตถุดิบในการทำนะครับผม เมนูนี้นะครับ ก็มีหมูสามชั้นครับผม คนอร์ครับผม อันนี้ก็เป๋นนี่นะครับผม มะขามเปี๊ยะนะครับผม เพิ่มความส้มนะ ความเปรี้ยวเนาะ แล้วก็หอมครับผม หรือว่ากระเทียมนะครับเนาะ นี่ก็เป๋นรสดี แป้งหวานครับผม มีรสดีแป้งหวานนะครับผม หรือว่าผงชูรสนะครับผม พริกแห้งครับผม กะปิครับผม นี่กะปิกุ้งนะครับผม แล้วก็น้ำมันครับผม นี่เป๋นน้ำมันพืชนะครับผม หลักๆ ก็เป๋นผักบุ้งนะครับผม ผักบุ้งเนาะ ต๋ามฮ่องเหมืองในคลองเนาะ นี่ก็ซื้อมามัดละ 5 บาทนะ ตลาดนัดนะครับผม ก่อนอื่นเฮามาไซ้ผักบุ้งกั๋นเลยครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไป เฮามาไซ้ผักบุ้งกั๋นเลยครับผม นำมาเป๋นมัดเลยนะครับผม ซอยครึ่งเลยครับผม ง่ายดีครับผม นี่ครับผม แต่ก้นนี่เฮาต้องทิ้งนะครับผม มันมีความเหนียวนะครับผมเนาะ นี่ครับผม มันในหม้อนี่แล้วครับผม นี่ครับ ง่ายๆ ครับผม นี่ครับผม ซอยไปเลย นี่ครับผม นี่ครับผม เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับผม ง่ายครับผม รวดเร็วทันใจครับผม ต่อไปครับผม เดี๋ยวเฮามาต้มน้ำ แล้วเฮามาทำวิธีกั๋นต่อไปเลยครับผม ก่อนอื่นผมเอาผักบุ้งไปล้างก่อนครับผม ไป ครับผม ต๋อนนี้เฮาก็ซอยผักบุ้งเสร็จเนาะ ไซ้ผักบุ้งเสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไป เฮามาซอยชิ้นหมูสามชั้นกั๋นเลยครับผม นะครับ ซอยเป๋นตี๋นเล็กๆ เลยนะครับผม ในก๋านจอนะครับผม นี่ครับผม แล้วแต่นะครับผม หรือว่าใจ๊กระดูกหมูก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ผมใจ๊สามชั้นเนาะ เพราะว่าได้กิ๋นนี่เต็มปากเต็มคอครับผม บ่ต้องได้มาแทะหยังครับผม ง่ายๆ ครับผม นี่ครับผม ซอยไปเลย ครับผม เดี๋ยวเฮามาทำวิธีกั๋นต่อไปแล้วครับผม เดี๋ยวเฮามาต้มน้ำใส่คนอร์แล้วก็กะปิกั๋นเลยครับผม เพื่อจะมาจ่อผักบุ้งแบบเมืองๆ สูตรของเอ๋ซ่าเลยครับผม ครับผม ต๋อนนี้เฮาก็เตรียมวัตถุในก๋านทำจ่อผักบุ้งเรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปเฮามาต้มน้ำกั๋นเลยครับผม เพื่อจะมาจ่อนะครับผม ใส่น้ำลงไปเลยครับผม ต๋อนนี้เฮาก็ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปครับผม เฮามาใส่คนอร์ครับผม ประมาณหนึ่งก้อนนะครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปเลย ต่อไปครับผม ใส่กะปิครับผม ใส่กะปิครับผม เล็กน้อยนะครับผม ใส่ลงไปเลย ครับผม เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับผม เดี๋ยวเฮามาใส่จิ๊นหมูกั๋นเลยครับผม ครับผม ต๋อนนี้คนอร์กะปิเนาะ ก็เริ่มละลายเนาะ เริ่มน้ำจะเดือดแล้วครับผม ต่อไปครับผม เฮาใส่จิ๊นหมูลงไปเคี่ยวเลยครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปเลย ลงไปต้มเลยนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเฮารอหมูสุกสักหน้อยนะครับผม เดี๋ยวเฮามาใส่ผักบุ้งกั๋นเลยครับผม ในก๋านจ่อนะครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม เฮามาตักฟองออกเลยครับผม นี่นะครับผม ตักออกมาเลยครับผม เป๋นไข่นะครับผม นี่ครับ เป๋นฟองนะครับ มันหมูนะครับผม นี่ครับ บางทีก็เป๋นเลือดนะครับเนาะ ตี้เป๋นฟองเกิดได้นะครับผม นี่ครับ ตักออกเลยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับผม เฮามาใส่ผักบุ้งกั๋นเลยครับผม เปื้อมันจะเปื่อยแหมนะครับเนาะ ผักบุ้งนี่นะครับผม ผักบุ้งในก๋างต้งก๋างนานะครับเนาะ ในคลองในน้ำเหมืองนะครับผม นี่ครับผม ต่อไปครับผม เฮามาใส่ผักบุ้งกั๋นเลยครับผม นี่ครับผม เฮาต้องแช่น้ำไว้นะครับผม นี่ครับ แช่น้ำแช่เกลือไว้นะครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ผักบุ้งครับ จ่อผักบุ้งแบบเมืองๆ ครับผม ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปครับผม เฮาเน้นผักบุ้งมาลงในน้ำแล้วครับผม คือมันโดนน้ำฮ้อนเนาะ จะได้สุกไวๆ นะครับผม ครับผม เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเฮามาปรุงรสกั๋นนะครับผม ใส่รสดีแป้งหวานเนาะ แล้วก็ตามด้วยของเปรี้ยวๆ ก็คือมะขามเปียกครับผม เป๋นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ขั้นตอนนี้รอผักบุ้งให้มันสุกก่อนนะครับผม เดี๋ยวเฮามาเจอขั้นตอนต่อไปกั๋นเลยครับผม ครับผม ต๋อนนี้ผักบุ้งก็เริ่มจะเหยาะแล้วครับเนาะ แล้วก็หมูก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับผม ต่อไปเฮามาปรุงรสกั๋นเลยครับผม รสดีครับผม แต่เจ๊า เมื่อตอนแรกๆ ตี้เฮาต้มน้ำ เฮาใส่คนอร์ไปแล้วครับผม ต่อไปครับผม ใส่รสดีครับผม เพื่อความอร่อยแหมจานนึ่งครับผม ต่อไปครับผม แป้งหวานนะ หรือว่าผงชูรสครับผม เพื่อความกลมกล่อมและความนัวนะครับผม ใส่ลงไป โอ้ ต่อไปครับผม มากวนส่วนผสมให้เข้ากั๋นเลยครับผม นี่นะครับผม รสดีแป้งหวานเนาะ หรือว่ารสดีผงชูรสเนาะ กำเมืองฮ้องว่าแป้งหวานนะครับผม เข้ากั๋น ละลายเข้ากั๋นในน้ำนี่แหละครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เพิ่มความเปรี้ยวเนาะครับ ในก๋านจอนะครับผม ก็คือมะขามเปียกครับผม สักตี้เปิ้นก็ใจ๊มะขามเป๋นฝักนะครับผม แต่ผมใจ๊มะขามเปียกเนาะ มันจะมีความเข้มข้นและความอร่อย ความเปรี้ยวนะครับผม นี่ครับผม ถ้าเฮาใจ๊เป๋นฝักนะครับผม กว่ามันจะเปื่อยเนาะ กว่ามันจะละเปลือกแหมนะครับผม ใจ๊เวลานานครับผม นี่ครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับผม เปรี้ยวชอบไหนนะครับผม นี่ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับผม คนครับผม นะครับผม ความเปรี้ยวของมะขามเปียกเริ่มออกมาแล้วครับผม กลิ่นครับ ครับผม ต๋อนนี้เฮาปรุงรสอย่างเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็เฮามาคั่วพริกคั่วหอมเนาะ เพื่อจะมาจ่าวใส่ในจอผักบุ้งกั๋นเลยครับผม เดี๋ยวผมขอตั๋วหื้อมะขามเปียกมันเนี่ยครับผม ละลายหรือว่าออกความเปรี้ยวออกมาก่อนครับผม เดี๋ยวเฮาก็มาจ่าวน้ำมันใส่หอมกับพริกกั๋นเลยครับผม ครับผม ต๋อนนี้ก็สุกได้ตี้แล้วครับผมเนาะ ขั้นตอนต่อไปครับผม เฮามาปิดไฟเนาะ หรือว่าปิดแก๊สกั๋นนะครับผม นะครับผม เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปเฮามาคั่วพริกคั่วหอมกั๋นแล้วครับผม ก่อนอื่นเฮาต้องเทในหม้อนะครับผม นี่ครับผม เทในหม้อเลย เรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม เฮามาคั่วพริกคั่วหอมกั๋นเลยครับผม ครับผม ต๋อนนี้เฮาก็จอเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไป เฮามาคั่วพริกคั่วหอมกั๋นเลยครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับผม ลงไปเล็กน้อยนะครับผม ต่อไปครับผม เฮามาตุ๊บหอมเตียมเลยครับผม เฮาจะมาซ่ามเนาะ หรือว่ามาคั่วนะครับผม เพิ่มกลิ่นหอมนะครับผม นี่ครับผม ตุ๊บเลยครับผม แล้วก็สับเล็กน้อยนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เอาใส่ในหม้อแล้วครับผม ก็จะมาคั่วเนาะ มาสวามนะครับผม นะครับผม เราต้องคั่วหอมก่อนนะครับผม เร่งไฟเล็กน้อยนะครับผม หม้อปานกลางนะครับผม นี่ครับ คั่วให้มันหอมๆ ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ใส่พริกแห้งเนาะ นี่ครับผม เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับผม คั่วไปเลยนะครับผม มันมีกลิ่นหอมนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับผม ต่อไปเราเอาพริกใส่เลยครับผม คั่วเลยครับ มีกลิ่นหอมเนาะ มีกลิ่นพริกนะครับผม ในก๋านจ่าวเนาะ หรือว่าในก๋านคั่วนะครับผม ปิดไฟแล้วครับผม มันจะไหม้นะครับผม นี่ครับผม ใช้ความร้อนที่เราปิดนะครับผม คนไปคนมาเลยครับผม ตอนนี้ก็เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปเรามาใส่ในหม้อตี้เฮาจ่อกั๋นเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เฮาก็คั่วพริกคั่วหอมเรียบร้อยแล้วครับผม เอามาลงในหม้อนี่แหละครับผม ตี้เฮาจ่อนะครับผม จ่อผักบุ้งครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ครับผม ครับผม เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับผม เฮาก็คนนะครับผม นี่ครับผม คนหื้อน้ำมันหอมครับผม กระจายนะครับผม ครับ กลิ่นหอมมากๆ เอฟซีทุกท่าน ครับผม เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับผม เซาะข้าวเซาะป๋านะครับ มากิ๋นกั๋นเลยครับผม ไป ยอด ครับ สวัสดีครับผม จากเราผมเอ๋ซ่า ชวนแดกครับผม เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วผม จ่อผักบุ้งแบบเมืองๆ สูตรของเอ๋ซ่านะครับผม หอมมากๆ เอฟซีทุกท่าน หอมมะขามเปียก หอมเลยเนาะ ด้านหลังนี่ก็เป๋นน้ำตกครับผมเนาะ เป๋นบ่อป๋านะครับผม เลี้ยงป๋าคาร์ฟนะครับผม ก่อนอื่นครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟซีทุกท่านที่กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับผม บ่แม้ว่าต่างประเทศก็ดี ย่านเส้นก็ดี หรือประเทศใดก็ดี ทั้ง 77 จังหวัด ผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม มา เอฟซีทุกท่าน เซาะข้าวเซาะป๋ามากิ๋นครับผม หิวข้าวแล้วครับผม นี่เป๋นน้ำพริกตาแดงนะครับผม มันต้องคู่กั๋นนะครับผม อุ้ยเลยครับผม อุ้ยเลย จิ้มเข้าไปครับผม อ้อ มีความเปรี้ยวเนาะ ของมะขามเปียกนะครับผม เหมาะ นี่มาเป๋นผักบุ้งนานะครับผม บุ้งนาแดงนะครับผม ต๋ามก๋างต้งก๋างนานะครับผม ตี้อยู่บนขี้ดินนะครับผม ถ้าเป๋นในน้ำมันจะก้านมันจะตุ้ยนะครับผม มันอยู่บนบกครับผม เหมาะ มันมีความเหนียวครับผม ความเหนียวความกรอบครับผม ครับ บรรยากาศด้านหลังครับผม น้ำตกเสียงซ้อมแซมซ้อมแซม ได้ฟินดีครับผม นะครับผม ทอดน้ำพริกตาแดงนะครับผม อื้อหือ ข้าวก็ฮ้อนครับผม จอก็ฮ้อน เข้ากั๋นดีขนาด ครับ มันมีความเปรี้ยวของมะนาว ของมะนาวอะ ของมะขามเนาะ แล้วก็มีความหอมเนาะ ตี้เฮาคั่วหอมคั่วพริกนะครับผม เนาะ เหมาะเลยครับผม ครับผม เสร็จไปเรียบร้อยแล้วผม จอผักบุ้งเนาะ แบบเมืองๆ สูตรของเอ๋ซ่าเนาะ มีความเปรี้ยวครับผม ของมะขามเปียกเนาะ มีความเผ็ด แล้วก็ตี้เฮาความหอม ตี้เฮาคั่วพริกนะครับเนาะ คั่วหอมนะครับเนาะ แล้วก็ตกด้วยเลยครับผม พริกตาแดงเนาะ กุยจัดหนักครับผม เหมาะครับผม กุยแล้วก็มาจิ้มเนาะ เหมาะแต๊ๆ ครับผม ครับผม ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับผม มันไม่ว่าตามที่ดี ยากก็ดี หรือให้ก็ดี คือกำลัง ทั้งที่เรียกว่าตี้หื้อกำลังใจ๋เอ๋ซ่าเรื่อยๆ มา ผมขอกราบขอบคุณเป๋นอย่างยิ่งนะครับผม ครับผม เมนูนี้นะครับผม แบบเมืองๆ เนาะ แกบจอๆ เนาะ ผักบุ้งเนาะ เหมาะขนาดครับผม แบบเมืองๆ นะครับผม คลิปหน้าอยากดีผมจะมาทำอย่างนะครับผม อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ๋ซ่านะครับผม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับผม คลิปต่อๆ ไปนะครับผม ในคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนครับผม กับคำว่าสวัสดีครับ เหมาะครับผม สุดยอด เปรี้ยว เผ็ด ครบรสครับผม